สวัสดีครับเบิร์ดครับอย่าง Vlog EP นี้เราจะไปอย่าง Vlog กันที่หัวหินนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงหัวหินนะครับ คือแวะกินข้าวก่อนเนาะซึ่ง ไม่ได้มาคนเดียวนะ มากับเพื่อนนะครับอีก 4 คนนะ มีพี่แบงค์มีเนส มีเอ็มนะ แล้วก็วันนี้มีสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ มีเม่นนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงหัวหินนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เพชรบุรีที่เป็นจังหวัดนะ ไม่ใช่เป็นถนนนะ ก็แวะกินข้าวนิดนึงเนาะที่ร้านส้มตำเจ๊ไหลนะครับนี่นะอ่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกัน อ่ะตอนนี้เรามาถึงที่หัวหินแล้วนะครับ ก็วันนี้เรามาพักที่โรงแรม Holiday Inn นะ ที่มีสวนน้ำด้วยนะ ก็จริงๆทริปนี้ตั้งใจจะ พาเพื่อนๆมาเล่นสวนน้ำเหมือนเดิมนี่แหละ นะ ก็เลยมาพักที่โรงแรมนี้นะครับ เพราะว่าเขาก็จะมีเหมือนแบบ รวมบัตรสวนน้ำให้เราไปด้วยเลยนะอ่ะ บอกว่าโรงแรมนี้ห้องน้ำแบบดีนะ เพราะว่า สามารถปิดได้ คือถ้าสมมติว่าใครอยากเปิดอะไรเงี้ยอ่ะมันก็เปิดได้นะ แต่ถ้าอยากปิดอ่ะมันก็ปิดได้แล้วก็ล็อกได้ด้วยนะ นี่ล็อกได้ด้วยนะ ก็เหมาะสำหรับทั้งแบบครอบครัวคู่รักอะไรรวมๆทุกอย่างเนาะ แต่แบบบางทีบางโรงแรมอย่างเงี้ยเป็นกระจกใสเลย ปิดไม่ได้เลยก็คือแบบ ลำบากเนาะบางทีมากับครอบครัวหรือมากับเพื่อนอย่างเงี้ยมันก็จะแบบแปลกๆนิดนึงอะเนาะ อ่ะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่สวนน้ำแล้วนะครับ ก็เช็คอินโรงแรมเรียบร้อยนะ ได้ wristband มา1อันนะครับ ใช้เข้าออกสวนน้ำได้ ใช้เข้าห้องได้ ใช้ซื้อของในสวนน้ำได้นะ แล้วก็ไปชาร์จตอนเช็คเอาท์ได้นะ อ่ะ เรามีเวลาไม่มากอีกแล้วนะ ก็ตอนนี้ประมาณ 3:15 นะครับ แต่ว่า สวนน้ำจะปิดตอน 5 โมงนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเล่นเครื่องเล่นที่อยากเล่นก่อนนะ โอ้ย เดี๋ยวเราจะเล่นอันนี้กันนะ แต่ว่าเขาน่าจะไม่ให้ถ่ายนะ ระหว่างนี้ อันนี้สมาชิกใหม่นะ ชื่อเมน
สวัสดี
<laughs> สวัสดีเราชื่อเมน โอ้ยเหนื่อยแล้วอะ โอเคอ่ะสรุปว่าเอากล้องขึ้นเครื่องเล่นไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเอากล้องไปเก็บแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวเล่นเสร็จเดี๋ยวค่อยไปเอากล้องมา ถ่ายทีแล้วกันเนาะ มันก็จะมีอันที่แบบถ่ายได้นะที่มันแบบว่า ไม่ ต้องใช้มือจับอะ แล้วเขาก็ไม่ให้เอาใส่กระเป๋าด้วยนะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเก็บไปก่อนแล้วกันนะ บอกว่าไปเล่นเครื่องเล่นมาแล้วนะสามอัน แล้วก็ตอนนี้ไม่เล่นละเพราะว่าปวดไหล่นะ เราต้องมีการเกร็งกล้ามเนื้อด้วยนิดนึงนะ ยัง นี่ไงขึ้นเลยปะล่ะ โอ้ยเหนื่อย ตอนแรกก็สนุกนะ ตอนแรกก็สนุกดีอยู่หรอก ตอนนี้เริ่มเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึง ไกลอยู่นะ มีไดโนเสาร์ด้วยอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูไดโนเสาร์กันนะ ไม่รู้เหมือนกัน ใช่น่าจะไม่มี
ตัวนี้ที่เราเข้ามาแล้วเราได้ยินเสียง
โอ้ตัวใหญ่มาก นี่ เม่นจะเทสระบบการถ่ายรูปของเอ็มนะ
เห็นไหม
เออ เออ เออหุยมึงดูในนี้สิ
แสงสวยมาก
เออ สวยมาก
มาสามคนสามคนพี่แบงค์อยู่ไหน
แป๊บนึงนะ ไงดีอย่างงี้ได้
ถ่ายคลิปให้กูหน่อย ได้
ของใคร
ได้ อ่ะ อ่ะ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปกินข้าวกันนะครับ <laughs> ตอนนี้ไม่มีเพื่อนคนไหนสนใจข้าวนะ เพราะว่าทุกคนกำลังสนใจกับมือถืออยู่นะ สังคมก้มหน้านะ <laughs> ก็แต่งรูป 1 2 3 เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราลง story ทีเดียวคืนนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราก็มีหน้าที่ เขาเรียกว่าอะไร กด repost story เนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวกันครับ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บน rooftop ของโรงแรมนะครับ ชั้นที่ 27 นะเขาก็จะมีเป็นแบบเป็นบาร์อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเดี๋ยวมานั่งแบบมานั่งดื่มนั่ง drink กับเพื่อนๆพูดคุยกันนิดนึงเนาะ อัปเดตชีวิตอะไรก็ว่าไปนะ เดี๋ยวให้ดูวิวแล้วกันนะ อ่ะตอนนี้เรา check out ออกจาก Holiday Inn แล้วนะครับ แต่ว่าเรายังเข้าโรงแรมอีกที่หนึ่งไม่ได้เนาะ ตอนนี้ก็เลยมานั่งเล่นที่คาเฟ่ก่อนนะครับ ก็คือเพื่อนๆเนี่ยอยากมาถ่ายรูปกันนะ ซึ่งเพื่อนถ่ายเมื่อเช้าแล้ว ถ่ายเมื่อวานแล้วถ่ายแล้วน่าจะพันรูปละนะ แต่ว่ามาทั้งทีเนาะเอาให้คุ้มนะครับ ก็ตอนนี้มาอยู่ที่คาเฟ่ชื่อว่าชะพลูนะ คาเฟ่น่ารักมากนะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง นะ ก็วันนี้เป็นวันที่2แล้วนะครับที่อยู่ที่หัวหินเราจะอยู่กันที่นี่อีกคืนหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวกลับพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งวันนี้กิจกรรมน่าจะแน่นอยู่พอสมควรนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวค่อยพาไปดูร้านกันนะว่าร้านเป็นยังไงบ้าง อ่ะก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงแรมดุสิต D2 หัวหินแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคืนนี้นอนที่นี่อีกคืนหนึ่งเนาะก่อน ตอนนี้มาเช็คอินอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นไป พักก่อน เอ๊ะ ได้ห้องแล้วยังไม่แน่ใจ ปล่อยเพื่อนเช็คอินไปก่อนนะ ก็เดี๋ยวน่าจะไปหาข้าวกินแล้วก็ ตอนเย็นๆน่าจะไปชายหาดนะ เนสอยากขี่ม้าอะแต่ไม่รู้จะได้ขี่หรือเปล่านะ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวขอไปพักก่อนนะ เมื่อกี้ถ่ายรูปแบบว่าเหนื่อยมาก ประเด็นคือตอนนี้ได้ห้องแล้ว แต่ว่า ยังไม่มีใครขยับตัวเลยอะ อยากอาบน้ำใหม่
ไม่
อยากอาบน้ำใหม่ ตอนนี้อยู่ที่ 111 Social Club นะครับ ก็อยู่ ในโรงแรม อินเตอร์คอนนะ หรือเปล่า ใช่แหละ อ่ะก็มาแวะคาเฟ่นะครับ สรุปไม่ได้ไปกินข้าวเที่ยงนะ เพราะไม่มีใครหิวเดี๋ยวเราจะข้าม เราจะ skip ไปมื้อเย็นเลย นะอ่ะก็ เหมือนเดิมนะ เราถ่ายรูปเล่นอยู่แล้วนะ เราไม่ทำอะไรอยู่แล้วนะ เธอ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  เธอเธอ เธอ มีน้องหมาโกลเด้นจะมาเล่นด้วยนะ แต่ว่าห่วงรองเท้า ว้าย ก็เริ่มเลยนะ
แล้วแต่ปล่อยให้มันไปเองนะพี่เขารออยู่ดี
<laughs> เหรอ ใช่เหรอ
อ่ะหนึ่งสอง ดี เชิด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 ทำหน้าเลิศเป็นคุณนายหนึ่งสอง
บ๊ายบาย ก็คือเนทไปขี่ม้านะ <laughs> เนทอยากลองขี่ม้า น้องม้าชื่ออาลาดินนะ น่ารักมาก น่าจะเป็นม้าแคระนะ เพราะว่าตัวไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นม้าอะไร แต่ว่าเคยเห็นน้องในทีวีด้วย ไม่ใช่ทีวีในช่อง YouTube อื่นนะ ที่แบบเขามาขี่อะไรเงี้ย อันนี้คือความบังเอิญนะ เพราะว่าเขาเดินมาหาเราพอดี แล้วก็ราคาโอเคนะ ราคาน่ารักมากนะ 20 นาทีนะ ไป 10 นาทีกลับ 10 นาทีนะ 400 บาท ถือว่าแบบเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะ ถ้าใครอยากมาลองก็มา แต่เราไม่ลองนะ <laughs> เนสกับน้องกลับมาแล้วนะ เก่งมาก อาลาดินเก่งมากลูก <laughs> ไปถามเขาดีกว่า อันนี้น้องเป็นม้าแบบม้าปกติไหมครับ หรือว่าเป็นม้าแคระ
เป็นม้าลูกผสมคือม้า ใช้งานโดยตรงเลยพี่
อ๋อ แต่ก็คือไม่หมายถึงว่าเป็นม้าพันธุ์ผสมใช่ไหมไม่ใช่ม้าแบบว่าไม่ใช่ม้าแบบม้าม้า
ใช่ครับเป็นลูกผสม
มาเป็นไงวะ
ม้าแบบม้า
คือม้าไทยอะมันจะตัวมันจะเล็กกว่านี้
อ๋อโอเค
ม้าไทยจะตัวเล็กกว่านี้ ม้าแข่งก็สูง
ตัวใหญ่ๆ
1.70 มตร
ฉันเคยขี่ม้าแข่ง
มาแข่งเหรอ
สูงมาก เราเคยไปแล้วไง ที่ดอยอินทนนท์อ่ะ
ม้าแข่งอ่ะพวกเราเคยมีแต่ภูมิต้านทานเขาสู้ม้าลูกผสมไม่ได้
ตอนปีม้าจำได้ไหม สูงมาก อื
เพราะมันร้อนพี่
ม
พวกม้าแข่งนี่เขาต้องอยู่ห้องแอร์อย่างเดียว
อ๋อใช่ใช่ พูดเหมือนรู้ใช่ใช่ป่ะ
ไม่ชอบ
<laughs>
ช้าพี่
เซลฟี่ยังไงก็ดีกว่าใช่ปะ
อ้าวเก่งมาก
มันเห็นว่าตัวเอง
ตอนนี้ก็ยังไม่ยอมไปกินข้าวกันนะ ก็กลับมาที่โรงแรมแล้วก็มาที่สนามอีกแล้ว ถ่ายรูปอีกแล้วนะ เอาให้คุ้มนะ อ่ะตอนนี้นะครับ หลังจากถ่ายรูปเล่นกันเสร็จแล้วแวะออกมากินข้าวแล้วนะ นี่อยู่ที่ร้านน้องเมย์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะว่าสั่งอะไรไปบ้างนะ เมื่อกี้สั่งไปแล้วนะ ประมาณ 10 อย่าง แต่ว่าไม่รู้จะเพิ่มอีกหรือเปล่านะ เพราะว่าน่ากินหลายอย่างเลย แล้วราคาก็แบบน่ารักมากด้วยนะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่ามีอะไรให้กินบ้าง กินข้าวเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้แวะมาเดินตลาดนะ ไม่กล้าเสียงดังด้วย ตลาดเงียบมาก อ่ะก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศตลาดให้ดูแล้วกันเนาะ
เนี่ยเจอตรงนี้แล้วรู้เลยว่าเคยมา
ใช่ไหม กูว่ากูเคยพามานะ ตลาดก็ยังมีคนอยู่บ้างนะ แต่ว่าจริงๆอะดูในรีวิวอะที่เขามากันเขาบอกว่าหลัง2 ทุ่มนะ แต่ว่าตอนนี้ที่เรามาประมาณทุ่มครึ่งอะไรเงี้ย ก็มีคนทยอยมาเรื่อยๆนะ ไม่ได้เงียบแบบในรีวิวว่าแบบตลาดเงียบนู่นนี่นะ มีนะนักท่องเที่ยวก็เยอะด้วย แต่ว่าก็ไม่ได้แบบแน่นเบียดอะไรอย่างเงี้ย เราส่วนตัวถือว่าโอเคนะ เราชอบบรรยากาศประมาณนี้นะ มันไม่ต้องแบบว่าคนแบบว่า แน่นมากจนเดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้อยากดูอะไรก็ได้ดู อยากซื้ออะไรก็ซื้อได้เลยนะ ไม่ต้องต่อคิว แต่ตอนที่มาประมาณแบบปี2ปีที่แล้วอะ ก็อาจจะนักท่องเที่ยวเยอะกว่านี้หน่อยนะ ซึ่งเมื่อวานที่เราไปโรงแรมไอ้ Holiday Inn ใช่ปะ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะ มีทั้งเกาหลี มีทั้งคนจีน มีทั้งแบบ ต่างชาติโซนยุโรปอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเคเนาะ แต่คิดว่าเดี๋ยวน่าจะกลับละ เพราะว่ามาหาของหวานกินนะ แต่ว่าไม่ค่อยมีของหวานที่อยากกินเท่าไหร่นะ อ่ะ ก็เดี๋ยวคืนนี้น่าจะ ประมาณนี้แหละ นะ หรือว่าจะไปหาของกินต่อก็ไม่รู้ อ่ะ เอาเป็นว่า คืนนี้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย สรุปยังไม่ได้กลับนะก็แวะนะแวะอีกนิดนึงนะร้านนี้ชื่อร้านดารินนะครับเป็นร้านแบบขายแบบพวกเครื่องดื่มที่เป็นนมนะแล้วก็เป็นขนมปังปิ้งขนมปังนึ่งอะไรอย่างเงี้ยร้านน่ารักมากเลยนะแล้วก็แบบน่ากินมากนะสั่งไปไม่เยอะนะเพราะว่าเมื่อกี้กินข้าวเยอะมากนะแล้วก็ สภาพไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนะอะไรวะ เมื่อกี้กินข้าวไปกันค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าก็ไหนๆก็มาแล้วเนาะเดี๋ยวอยู่คืนนี้กันเป็นคืนสุดท้ายแล้วด้วยนะครับก็เลยแบบว่าหาที่นั่งแบบเม้าท์มอยคุยกันซะหน่อยนะครับก็ นะตอนนี้อยู่ที่ร้านนะเดี๋ยวให้ดู บรรยากาศร้านน่ารักมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะว่าสั่งอะไรไปบ้าง เช้าวันที่3นะครับที่หัวหินนะเบิร์ดไปทานอาหารเช้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้มาอยู่ที่สระว่ายน้ำนะเพราะว่ามีเรื่องจะเล่าให้ฟังด้วยนิดนึงนะคือเมื่อวานที่เราออกไปกินข้าวอ่ะนู่นนั่นนี่มาใช่ปะแล้วแบบเบิร์ดมารู้ตัวว่าเบิร์ดทำของหายนะครับก็คืออันนี้ ขาตั้งกล้องนะที่เอาไว้แปะกับหลังโทรศัพท์นะครับ ทำหายที่สระว่ายน้ำนั่นแหละแล้วก็ทีเนี้ยก็เลยโทรถามที่โรงแรมเขาว่าเห็นไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยปรากฏว่าตอนแรกอ่ะเขาหาไม่เจอเพราะว่าเวลาเราลุกจากสระว่ายน้ำใช่ไหมครับแบบสตาฟเขาก็จะมาแบบดูแลความเรียบร้อยเนาะว่าลืมของอะไรไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ามันไม่มีนะทีเนี้ยเบิร์ดมีอันเนี้ยอีกรุ่นนึงนะที่มันเป็นแม่เหล็กเหมือนกัน MagSafe เหมือนกันนะก็เลยเอาไปให้เขาดูว่าเอ้ยมันอาจจะติดตามเหล็กต่างๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วปรากฏว่าพอตกกลางคืนดึกๆหน่อยแล้วอะครับเขาหาให้จนเจอนะดีใจมากเลยต้องแบบขอบคุณที่แบบสตาฟที่โรงแรมดุสิตด้วยนะ <chuckles> ขอบคุณมากจริงๆนะครับเพราะว่าแบบอันเนี้ยคือแบบมันจำเป็นกับเรามากนะเพราะว่าเราใช้บ่อยๆเลยในการบางทีเราตั้งกล้องอย่างเงี้ยเราก็จะเอาอันเนี้ยติดกับตัวกล้อง Osmo ของเราด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับก็เลยมาเล่าให้ฟังวันนี้เนาะก็ เดี๋ยวจะไปคาเฟ่นะครับที่ทุกครั้งที่มาหัวหินก็จะไปคาเฟ่นี้นะ แล้วก็มีไปซื้อ ไม่ใช่ไปซื้อสิไปรับของฝากที่สั่งเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้น่าจะมีแวะไป กินมื้อเที่ยงที่เพชรบุรีเหมือนเดิมนะเหมือนตอนขามาแต่ว่าเป็นอีกร้านหนึ่งนะแล้วก็น่าจะกลับกรุงเทพละแต่ว่ากลับกรุงเทพเนี่ยเดี๋ยวเบิร์ตต้องแวะส่งเพื่อนอ่ะ3คน3จุดด้วยนะ อ่ะตอนนี้เพื่อนๆมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปคาเฟ่ก่อนนะเดี๋ยวพาไปดูว่าไปคาเฟ่ไหนนะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ร้านโอ้ยสับตาดิฟริมเลนะครับก็เป็นร้านกาแฟดริปนะเขาจะไม่มีเครื่องนะครับก็มีเมล็ดอุ้ย มีเมล็ดกาแฟให้เลือกค่อนข้างเยอะนะ และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมมันติดทะเลอย่างนี้เลยนี่ เห็นปะ ใครอยากทำกิจกรรมอะไรก็มีนะแบบว่าอ่ะขี่ม้าอาบแดดอะไรเขาก็จะมีอยู่ทางนู้นนะครับนี่ข้างหลังเห็นไหมตรงนู้นนะ อ๋อแล้วก็ถ้าใครต้องการเติมความสดชื่นนอกจากกาแฟแล้วนะครับมีร้านเลมอนเนดตรงนี้ด้วยนะ บอกว่าร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะที่เบิร์ดแวะทุกครั้งที่มาหัวหินเหมือนกันนะแล้วก็วันนี้ซื้อไป20ถุงด้วยนะครับเป็นพายสับปะรดถ้าใครอยากมาตามได้นะอร่อยมากถุงละ60 บาทเอง เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันต่อละ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เพชรบุรีแล้วนะครับเดี๋ยวแวะกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะ ก็มากิน3 ครั้งแล้วครับก็อร่อยดีนะ มานี่มานี่มานี่ คิวอยู่นี่ เดี๋ยวต่อคิวก่อนนะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านเพนพริกเผ็ดนะครับแต่ว่าน่าจะไม่ได้ถ่ายตอนกินนะ อาจจะถ่ายนิดหน่อยเพราะว่าเพื่อความรวดเร็วนะครับตอนนี้คิวยาวมาก เรายังไม่กลับนะครับเรามาแวะกิน ลอดช่องสิงคโปร์นะร้านกนกพรนะครับก็อยู่ใกล้ๆร้านก๋วยเตี๋ยวนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะแวะกินไม่ใช่แวะกินแวะเติมน้ำมันปั๊มตรงนี้เลยแล้วเราก็จะ ตรงกลับกรุงเทพเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปแวะส่งเพื่อนอีก3จุดนะ เดี๋ยวเราน่าจะปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะครับคลิปหัวหินอย่าง Vlog EP นี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนนะก็ ใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ฝาก Subscribe ให้เบิร์ดด้วยนะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้เลยนะครับเต็มที่เลยนะอ่ะเดี๋ยววันนี้ไปก่อนละครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย